วันนี้ผมจะชวนคนที่รัก Grevillea มาตื่นเต้นแล้วก็ชื่นใจกับสายพันธุ์ Grevillea ที่หลากหลายและก็แปลกมากกับสวนที่ชื่อว่าสวนกลางนา
กลาง
ที่นี่เป็นอีกหนึ่งที่เลยที่เขาสะสม Grevillea สายพันธุ์แปลกๆต่างๆเยอะแยะแล้วก็มีขยายพันธุ์ขายด้วย นอกจากนั้นแล้วนะครับก็ยังจะสามารถตื่นเต้นกับไม้ Australian Native สายพันธุ์แปลกๆเดี๋ยวจะพาไปดู เริ่มต้นจากเจ้าต้นนี้เลย เจ้าต้นนี้นี่ชื่อว่า
อันนี้ Jingle Bell ค่ะ จะเป็นชายจะเป็นไม้ทรงเลื้อยๆหน่อย
จิงก e เบล
ถ้าบางคนอาจจะปลูกคลุมดินก็ได้ หรือถ้าส่วนส่วนใหญ่บ้านเราจะชอบทรง
อืม
standard คือสูงๆหน่อยแล้วค่อยห้อยลงมา
สูงขึ้นมา พวกนี้เป็นไม้ที่เรา graft มันขึ้นมาเองป่ะ
ใช่ใช่ใช่ graft เอง
และก็คือแน่นอนคือโคนต้นก็ต้องเป็นไม้ที่แข็งแรง ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็น
อ่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นตอโอ๊กอะค่ะ
อ่า silver oak
บ้านเราเรียกตอโอ๊กใช
แล้ว silver oak ก็จะทำให้บ้านเราเนี่ยมีความหลากหลายของ
่
Grevillea เอาเจ้าเจ้าต้นนี้ก่อนนะ Jingle Bell เนี่ยดูใบสิ
อ่า
ใบมันแข็งมากเลย แล้วก็แอบแหลมนิดนึง
ใช่ค่อนข้าง อ่าฮะ
นะฮะ แล้วดอกเขาก็จะแบบว่า
ออกทั้งปีอะ
อ่ามันเหมือนมันเหมือนคริสต์มาสที่มาห้อยนู่นนี่นั่นนะมันอาจจะ
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่คล้ายๆ
มันอาจจะ relate ความ Jingle Bell
อ่าอ่าอ่า
หญิงปลูกไว้นานหรือยังครับพวกเนี้ย
Jingle Bell เหรอคะน่าจะได้มาประมาณเกือบสองปีแล้วค่ะ
สองปีแล้วขยายได้หลากหลายขนาดนี้แต่นอกจาก
ใช่ อ่า
Jingle Bell แล้วขอเลี้ยวมาดูความแปลกของตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็น Grevillea เหรอ
ใช่ค่ะ Grevillea ตัวนี้จะออกดอกมาเป็นเกสรจะออกแดงแดงแดงดำดำหน่อย
อืม สีจะมืดๆนิดนึง
อ่า ใช่ตัวนี้เขาเรียกเอ่อ Fame and Beauty
Fame and Beauty
ตัวนี้ก็จะน้ำหนามนิดนึง
แต่สวยนะ เวลาเขาคือเอาเอาแบบไม่ต้องคาดหวังดอกก็ยังสวยความฟอร์มของเขา
ใช่ค่ะ เฮ้ย ดอกสวยนะ
เหรอ
ใช่สวยสวยลองไป search ดูในในอินเทอร์เน็ตค่ะ
อ่าลองดู
สวยมาก
แต่นี้การที่เราจะทำความรู้จักที่นี่เนี่ยนะครับ นอกจาก search ดูในอินเทอร์เน็ต เดี๋ยวต้องรีบบอกก่อนเลยว่า เขาก็มีเพจชื่อว่า
สวนกลางนาถ้าชื่อ Facebook เลยอ่ะสนกลางนาค่ะ
อ่า
แต่ถ้าชื่อสวนอ่ะสวนกลางนาเวลา search Google Map อ่ะต้องเขียนว่าสวนกลางนาสุพรรณบุรีด้วยถ้าไม่สุพรรณบุรีนะคุณจะไปสมุทรปราการ <laughs> ตอนนี้เราอยู่สุพรรณบุรี
<laughs> อ่าเราอยู่ที่สุพรรณบุรีและผมบอกเลยว่ากลางนาของแท้ ช่วงที่เรามาเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ คือเป็นช่วงที่ดอกเขาเนี่ย ค่อยๆร่วงโรยและกำลังจะ
อ่า กำลังจะมาอีกทีหนึ่งประมาณสักต้นต้นฝนเนี่ยค่ะเออประมาณนั้น
มาอีก อืม แต่ตัวนี้ก็แอบเห็นโทนสีเขาอยู่นะ
ใช่ที่จริง Orange Wow
ตัวนี้
ต้นข้างนอกจะสวยกว่านี้
สวยกว่า แดดจัดแล้วว้าวจริงๆ Orange Wow นี่มันสวยแบบนี้ โอ้โห
นี่ถ้าเกิดว่าหน้าหนาวจะยาวได้ขนาดนี้เลยนะใหญ่มากตัวเนี้ยดอก
อืม ออกดอกทั้งปีไหม
ออกตลอดค่ะเลี้ยงง่ายโตไว
ต้นนี้ต้องมาแล้ว ต้นนี้ต้องมา
ใช่
อ่าไม่มีหลายต้นนี่เนาะ
ใช่ค่ะ
พร้อมรับให้คนมาเอฟ
พร้อม ได้ค่ะ อ่า สตรอ เบอรี่บอน
Strawberry Bunch ฟอร์มของเขาใบของเขาก็จะมี character พิเศษใต้ใบก็จะออกเทา
ใช่ อ่า
นะฮะ แล้วก็ตัวฟอร์มของใบเขาเนี่ยข้างบนจะสีเขียวเข้ม
ถ้าบ้านเราจะเรียกใบเลื่อยค่ะ
ตัวนี้เป็นใบเลื่อย แต่ดอกเขาจะเป็นสีประมาณนี้ฮะ
อ่า อ่า ใช่ จะออกสีครีมครีม ที่จริงแล้วข้างในมันจะเป็นสีออกม่วง
นี่คือความน่าสนใจของเกเวเลียที่มันมีความหลากหลาย
ๆอ่า
จุดเริ่มต้นเลยหญิงทำไมถึงลุกขึ้นมาสะสมเกเวเลียล่ะ
จตุจักรอ่ะ เขาจะมีของแปลกๆมาเยอะ
ครับ
อ่า ก็ไปเจอไม้ต้นหนึ่ง น่าจะเป็นตัว Superb ค่ะ
Superb อ่า
อ่า เริ่มจาก Superb ก่อน
หรือว่าส้มแคระ
อ่า ใช่ นั่นแหละ
อ่า
แล้วก็สะสมมาเรื่อยๆเลยค่ะ น่าจะประมาณสิบกว่าปีได้แล้ว แล้วก็เล่นมาเรื่อยๆ
แล้วฮะ
ใครเอาเข้ามาหญิงก็ซื้อ ส่วนใหญ่ก็รู้กันอยู่ที่เชียงใหม่
อ่าซื้อจากที่นู่นที่นี่เยอะแยะไปหมดแล้วก็มาสะสม
อ่า จะเยอะ ใช่ ใช่
พี่เองก็เป็นคนหนึ่งที่เสาะหาเกเวเลียอยู่พักหนึ่งช่วงแรกๆเนี่ย
อ๋อ ใช่ท้อใจมาก
หายากมาก ท้อใจมาก จริง เพราะมันหายากมากเลย
<laughs> ใช่ ๆ
และอะไรทำให้หญิงมั่นใจว่ามันจะมาแล้วมันจะขายได้
ไม่ ความการสะสมของหญิงไม่ได้คิดว่ามันจะขายได้
อ่า
หญิงสะสมเพราะหญิงชอบมันจริงๆ
อ่า
เออ ชอบเพราะความดอกมันแปลก
ต้นก็แปลกใบก็แปลก
เฮ้ย เออ
ดอกก็แปลก
ต้นไม้อะไรวะ แปลกดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเราชอบ
เออแล้วดันปลูกได้ในบ้านเราด้วย
อ่า ใช่ ตอนแรกหญิงอะ เออ ก็สะสมไปสักพักหนึ่ง พยายามจะทำขายอยู่
อืม
แต่คือทำขายแล้ว ไม่มีใครเชื่อว่ามันจะออกดอกพี่ดุ๊ก <laughs> แต่ก็ช่างมัน
อ่าแล้วตอนหลังคนมาเชื่อเพราะว่า
เพราะ เพราะว่าพี่ดุ๊กค่ะ <laughs>
เพราะว่าพี่
ใช่ เพราะว่าพี่ พี่จริงๆเลยทำให้มันกลับขึ้นมา
ยังไง
คือพี่อ่ะเป็นคนพามันออกไปสู่ตลาด และคน
อุ้ย
ในประเทศไทยรู้จักอ่ะ แล้วคือหญิงก็มีอยู่แล้ว หญิงก็เลย เออ กูหันมาทำจริงจังกับมันสักทีดีวะ อะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอพี่พี่มีส่วนในการที่ทำให้เราทำจริงจังเหรอ
ใช่ เพราะว่า อ้าว มันขายได้เว้ย เราจะสะสมอย่างเดียวก็ไม่ได้ เดี๋ยวเราจะได้เอาตังค์ไปซื้อของใหม่อีก <laughs> เรื่องจริง <chuckles>
เอ้ยดีจังเลย นี่แหละไปหลายที่เลยเขาก็จะพูดประมาณนี้ซึ่งทำให้ผมรู้สึกแบบใจฟูนะ
อา
เพราะว่าอย่างน้อยสิ่งที่เราทำทำเหมือนกันเลยคือเราสะสมด้วยความรัก
ใช่ อา ใช่รักมาก
ด้วยความรู้สึกเราชอบ
ชอบมาก
ความหลากหลายของเขา
อา
แล้ววันหนึ่งเนี่ยพอเราทำมันออกไปเป็นอะไรที่เราสื่อไปในโลกโซเชียลโดยที่
ๆใช่
ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำให้เขาบูม
อา ๆ อา
แต่หลายร้านเขาบอกบอกว่าเอ้ยมัน
จะอย่างงั้นเลยจริง ๆ พี่อุตส่าห์ขุดมันขึ้นมา <laughs> ดีใจ
เอ้ยดีใจจังเลยดีใจจังอ่ะในเมื่อขุดมันขึ้นมาแล้วแล้วก็ทำให้เขามีความหลากหลายหลากหลายกว่าเราซะอีกเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนอกจากจะมาช้อปปิ้งแล้วเราจะพาไปดูว่ามีอะไรอีก
เออ และ แล้วเรื่อง อา เรื่องของเรื่อง
โอเค
มันทำให้คนที่นำเข้าอะ เขาอยากนำเข้ามาให้เราด้วย
อ่า
เออ เราก็จะได้เจอของใหม่ ๆ ไง ถ้าปกติแล้วถ้ามันขายไม่ได้ ไม่มีใครรู้จักเลยอะ คนที่เขาเอาเข้ามาเขาก็ไม่อยากเอาเข้ามา เพราะว่าเขาก็ขายไม่ได้ ถูกไหม
โอ้ยดีใจจังเลยอ่ะ
อืมมันเลยกลายเป็นว่าบ้านเราเลยมีแบบเยอะมาก
พี่รู้สึกได้เพราะว่าสมัยนั้นน่ะที่โอ้โหท้อเลยนะกว่าจะเจอแต่ละที่ไปหมด
ใช่ กว่าจะได้แต่ละต้นแต่ละต้นืเนาะ
อ มวิ่งหมดชัยนาทเชียงใหม่พี่ไปหมดแล้วแบบบางทีอย่างไปตามตลาดต้นไม้เจอสามต้น
เออ อา <chuckles> ใช่
หรือบางทีแทบไม่เจอเลยบางตลาดแต่ตอน่นี้ทุกตลาดมีเกเบเลีย
อา ใชๆ <laughs>
ดีใจจังเลย
เยอะเกินไปไหม
เอาเยอะไปแล้วเหรอ เอาเรามาดูกันตรงนี้ตัวนี้เรียบร้อยแล้วตัวนี้ตัวนี้นี่เดี๋ยวแอบจองไหนๆเราเลื้อยมาเรื่องไม้
อ่า
Australian Native แล้ว
ได้
ไอ้ใบสีเทาเนี่ยดูเผินๆก็นึกว่าเป็นพวกเดียวกัน
ไม่คนละตัวค่ะ
อ่ะตัวนี้อะไร
ตัวนี้มันของไทยนะ เขาทำกันมานานแล้ว
พี่ว่ามันคล้ายๆที่เขาเรียกว่าแอร์หนัง
เหรอ
แต่ก็ไม่รู้ว่าใช่ไหมแต่ว่าคือหญิงเลี้ยงได้สมบูรณ์มากอะถ้าแอร์หนังพี่เคยเห็นมันจะเตี้ยๆหน่อย
เคล็ดลับ
ยังไงครับอ่ะ
ดินนะคะ ดินที่ใช้ปลูกก็จะมีมะพร้าวสับส่วนหนึ่ง
อืม หนึ่งส่วน
หินภูเขาไฟหนึ่งส่วนเพอร์ไลท์หนึ่งส่วน
สองส่วนละ
แล้วก็ดินใบกัมปูหมักนะ
สาม
เอาดินใบกัมปูหมัก ห้ามซื้อดินถุงที่มันเป็นดำๆมานะ ไอ้ถุงไอ้แบบสิบถุงร้อยไม่เอานะ ต้องมีใบไม้ที่แบบว่าเห็นแล้วว่าเป็นดินหมักจริงๆคือดินสูตรเนี้ยเลยใช้ได้หมดแทบทุกตัวของออสเตรเลียเลยนะของ
เพราะว่าเขา เพราะว่าเขาชอบการระบายน้ำที่ดี
ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ
แล้วก็ปุ๋ยคือออสโมโคสสูตรเสมอก็ได้ แค่นั้นเอง
อืม นี่ไงเรามาทุกที่เราก็จะล้วงความลับของแต่ละที่
<laughs> ไม่รับ บอกทุกคน
น่ารักที่สุดแล้วมันทำให้เราได้สามารถปลูกไม้ที่เรารู้สึกอยากสะสม
ใช่
ตัวนี้เนี่ยนะครับกับตัวนี้ต่างกันยังไงอีก
ไอตัวนี้จะออกดอกสีชมพู แต่หญิงจำชื่อไม่ได้นะเออ
อืม ดอกลักษณะเป็นไงฮะ
มันจะเป็นดอกคล้ายๆดอกกระดาษอ่ะ เออ คล้ายๆลักษณะนั้นนะ
อ๋อ
แต่ว่ามันจะน่ารักกว่านั้น อืม
โอเค
อืม
ไว้เพาะขายนะ
<laughs>
<laughs> ตัวนี้ตัวนี้เนี่ยมันจะชื่อว่าอ่า
พอดี อ่า อีโมพิล่าค่ะ
อีโมพิล่าครับ
อีโมพิล่ามันมีเยอะมากเลยพี่ดุ๊ก
ใช่
เยอะ เยอะมากๆอ่ะ เออแต่ตัวนี้
อันนี้ดอกดอกเป็นคล้ายๆกระดิ่งนิดๆสีเหลืองเหลืองใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ ใช่ใช่ ใช่ ตัวนี้เลี้ยงง่ายแล้วเลี้ยงรอดแน่นอนในประเทศไทย
หรือมีกี่สี
หูเยอะมาก มีม่วง
เนาะ
มีชมพู มีแดง แล้วมันจะมีใบแบบเขียวๆก็มีนะคะ
อ่ะ
เออ
ใครที่มีทักษะในการขยายพันธุ์ทำออกมาเลยเดี๋ยวตัวนี้ก็บูม
<laughs> ใช่ใช่
นะ
ตัวนี้ได้กินแน่นอนตัวเนี้ย
ได้กินแน่นอน
ใช่
<laughs> เจ้าตัวนี้แหละครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นเกวเลียนะคะตอนนี้หญิงก็พยายามจะขยายอยู่เพิ่งได้มาเมื่อมกรานี่
อืม อ๋อนี่ไงครับ
ใช่
อืม
ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นกราฟสองสองขยัก แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะเลี้ยงดีหรือเปล่า
คือสองขยัก
แต่ตัวนี้หญิงใช้เหลืองเลื้อยกราฟเลย
ลองใช่ไหม
ใช่ทดลองอยู่ค่ะ
เนี่ยทั้งหมดที่คุณมีเนี่ยจำชื่อได้กี่เปอร์เซ็นต์
มีอยู่ตอนนี้ประมาณแปดเก้าสิบเบอร์ แต่ว่าน่าจะจำได้ประมาณหกสิบ
โอ้ยก็แน่แล้วแหละเชื่อไหมผมก็ต้องยอมรับนะว่าผมจำไม่ไหวมันเยอะมากแล้วหลายคนอาจจะชอบคอมเมนต์ว่าโอ้พี่ดุ๊กเก่งจำได้เอาตรงๆไม่ได้จำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า <laughs>
แต่บางทีนะเวลาที่เราอยากจะให้ความรู้เราก็หาข้อมูลเพิ่ม
อ่าใช่ใช่ใช่
นะฮะ มันไม่จำเป็นต้องท่องจำขนาดนั้นขอให้เราชอบลักษณะดอกลักษณะใบมันก็โอเคตัวนี้ก็น่ารักนะดอกสีชมพู
อ่า ไอตัวนั้น Winter Delight ค่ะ
น้อยๆ Winter Delight
ใช่ เอฟคุณโยค่ะ
อันนี้เลี้ยงดีไหม อ๋อคุณโย
อ่าเขา เอฟ คุณโยมาสามปีแล้ว
อ๋อก็ดูฟูฟ่องดีอันนี้แปรงล้างขวด
เออ แปรงล้างขวดใช่ตัวนี้จะเป็น
อันนี้สีอะไร สีพิงค์แชมเปญ
ใช่ Pink Champagne เขาว่า
ไม่มีดอกให้ดูนะตอนนี้แต่มีรูปให้ดู
อ่าแต่เขาจะออกดอกตลอดนะ จากที่หญิงสังเกตมาคือนี่นี่ดอกรอบสอง
อืม อ่าแต่เนี่ยเนี่ยตุ่มดอกเขาแหละ
อ่า ใช่ แต่มีคนการันตีว่าออกทั้งปีตัวเนี้ย
ครับผม
อ่าสีน่ารัก
ความรู้สึกผมนะตอนนี้คือ ค้นพบไปเรื่อยๆ
อ่าใช่
แล้วบางทีอ่ะพี่ก็เดินทางไปต่างประเทศ พี่ก็ได้มีโอกาสได้ไปพูดคุยกับคนที่เพาะสายพันธุ์ต่างๆอ่ะ มันก็มีอีกเยอะมากเลยที่เราแบบว่าไม่คิดว่านี่คือ Grevillea แล้วก็มีความหลากหลาย ดอกช่อใหญ่ยาว ดอกช่อเล็กสั้น
ใช่
ดอกจุ๋มจิ๋มใบแปลกๆ มันไม่น่าจะเป็น Grevillea ได้ มันก็เป็น
ใช่ใช่ใช่
นี่แล้วตรงนี้ตัวนี้อะไรอ่ะ
ตัวนี้ Orange Wow ค่ะ
ออเรนว้าวนี่ นี่
Orange Wow จะเขาจะทรงยาวๆค่ะ ถ้าต่างประเทศน่ะจะปลูกคลุมดิน
ใช่
แต่บ้านเราชอบแนวนี้
นี่ แต่พี่เป็นคนชอบคลุมดิน
ยาวมากนะเวลา อ๋อเหรอ
ใช่ ต้องเพาะแบบคลุมดินไว้ให้พี่นะ
ได้ เดี๋ยวทำเตี้ยๆตอเตี้ยๆไว้ให้
ใช่ เพราะว่าอะไรแบบเวลาคลุมดินเนี่ย เวลาเราไปจัดสวนมันจะมีเลเวลที่สวยงามพอไปอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเขาเขาต้องปลูกเด่นๆไง
อ๋ออ๋อได้ได้
อาจจะปลูกในกระถางมุมนู้นมุมนี้
อืม
แต่เวลาเราจัดสวนนะ mix กันเนี่ย
อ่าใช่ อ่า
มีความแบบสูงต่ำในพุ่ม
อ่า
นะ อันนี้ฝากบอกไปหลายๆคนที่เพาะพันธุ์ Grevillea ลองหาวิธีการเพาะแบบทรงใหม่คลุมดินบ้าง เราก็จะได้ไปเลือกใช้กันนะครับ พี่ว่าพี่ต้องเจอสมบัติอีกเยอะเลย อุ้ยน่ารักมากเลย
<laughs> นี่ถ้าลงดินดอกเขาจะยาวกว่านี้นะคะ นี่มันตะมุตะมิเพราะเราล้อมมันขึ้นมาเออ
อืมอ่ะ แจ้งชื่อหน่อยฮะ
ไอตัวนี้อโพไดดีมจ้ะ มีคนบอกว่าตระกูลดีมอ่ะ
Apodite Dream
ส่วนใหญ่จะดก อืม
Apodite Dream นี้ถ้าพี่ได้ไปปลูกเขาใหญ่มันจะต้องดอกสวยแน่เลยอะ F เรียบร้อยแล้วฮะคุณผู้ชมต้นนี้
<laughs> ก็ของพี่ดก
<laughs> สวยแล้วเดี๋ยวคอยดูนะ เขาจะไปแบบว่ารับอากาศเย็นๆนะ
อ่าใช่ อ่าเขาจะสวยกว่านี้เยอะเยอะเลย แล้วช่อดอกเขาจะยาวกว่านี้
แค่นี้ยังสวยเลย ตัวนี้ Vertex แล้วดอกสวยมากเลยดูดิ
มันมีหลายตัวนะคะพี่
มีขาวด้วย
มีขาวด้วย แล้วก็จะมีม่วงแต่ว่ามีช่อเดียว ใช่เขาจะหอมแรงมากตอนช่วงสายๆนะสายมันคือเช้ากว่านี้
หอมแรง หอมหอม
<laughs> แต่ตอนนี้สายแล้ว
เพาะไว้หรือยัง
บอกแล้วไม้ปักชำหนูไม่ค่อยเก่ง
ต้องลองเพาะเพราะว่าคนที่ดูเนี่ยจะต้องมา F แน่นอนเลย ข้างในเพจรับรอง
<laughs>
นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีพวกยูคา
ตัวนี้คือ
คูเซน่าป่ะไม่มั่นใจ หญิงตั้งชื่อให้เลย
ไม่ <laughs> ตัวนี้ดอกสีเหลือง
<laughs> มันเยอะ อ๋อมีดอกเหลือง
ใช่ ตัวนี้ดอกสีเหลืองคูเซียน่าค่ะ น่าจะใช่นะ เพราะว่าพี่
เฮ้ยแล้วเขาออกดอกให้เราไหมอะปลูกที่เนี่ย
ของหญิงยังไม่ถึงเวลา
นี่คือยูคาอีกหนึ่งสายพันธุ์
ใช่ยูคาค่ะ ตัวนี้เป็นเซนอะไรสักอย่างเซน
เซนเช็ค
<laughs> จำชื่อยากมากอ่ะเซนอะไรสักอย่างเออ
<laughs> ตัว C อ่ะใครรู้ก็ว่ามา
อ่าใช่
แล้วก็มีตัวนี้เป็นฟาบริงกรัมสี
ตัวนั้นคือ สีชมพูอ่อน
ชมพูอ่อน
อ่า
มันมีชมพูเข้มชมพูอ่อน
เข้ม
เขาอะซุกซ่อนของแปลกเอาไว้ตามมุมต่างๆ
ใช่ <laughs>
พวกนี้คือการสะสม
ใช่ค่ะ
คือหญิงอะพูดตั้งแต่แรกแล้วว่าสะสมโดยที่ไม่ได้ตั้งใจจะขาย
ชอบโดยแบบ ใช่ใช่
แต่ว่าพอเห็น Grevillea มันบูม
เออก็ทำบ้างเออเพื่อจะได้
อ่ะก็ก็ทำบ้างเพื่อที่จะได้เอาเงินมาซื้อต้นสะสมต่อ
<laughs> ใช่
นี่แอบมาเห็นต้นนี้สวยอะต้นนี้คือ
อีมูพิล่าเหมือนกันค่ะ
อีมูพิล่าเหมือนกัน แล้วก็นี่ไง
อ่า ตัวนี้
ดอกสีม่วง แต่ตอนนี้ดอกเขาซีดไปแล้ว
ใช่
หมายถึงว่ากระดาษเนี่ยซีดไปนิดนึง
<laughs> ใช่เพราะมันปลูกไว้นานแล้วหญิงตากแดดไว้
เขาเคยเอาดอกให้ไหม
ยังตัวนี้ยังค่ะแต่ว่าก็น่าจะยังไม่ถึงปี
อ๋อแต่ เร็วๆนี้ อ่าแต่เขาฟูสวยอดทนและแข็งแรง
อ่า ยังไม่ชนปี ใช่ใช่ ก็สูตรดินที่บอกค่ะ
อืมสูตรที่บอกจำไว้เลยแล้วลุยมาถึงโซนนี้เป็นแปลงที่เขาเพาะเอาไว้ขายถูกต้องไหมฮะ
เออบางคนมาถาม ใช่จ้ะ
มีต้นเล็กๆที่เพาะเอาไว้ น่ารักเลย
มีดอก
นะครับแล้วก็แอบมีดอกแสดงว่ามีดอกง่ายเนาะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้แหละฮะตัวเล็กเนี่ย
ตัวเล็กนี่คืออ่า Firework ค่ะ
Firework
ถ้าเพื่อนๆในเฟซจะรู้จักกันในหอยแดง หอยน้อย
หอยน้อยหอยแดงอ่ะไป search หาเอานะว่าหน้าตาเป็นยังไงตรงนี้มีอะไรซุกซ่อนบอกมาเดี๋ยวนี้
<laughs> ถ้าตัวนี้ อันนี้ Hill Jubilee
อื ม
Hill Jubilee มันจะออกเป็นหอยสีขาว
หอยขาว
อ่า ถ้าตัวนี้คือ Pink Spider
Pink Spider แบบดอกเขาจะแฉกๆเหมือนแมงมุม
ใช่ใช่จะออกสีชมพู
อ่า นี่เราต้องใช้จินตนาการสูงในการที่จะนึกภาพตามนะฮะเดี๋ยวจะให้ทีมงานเนี่ยขึ้นชื่อแล้วก็ไปหา search เอาละกันนะเพราะว่ามันเป็นช่วง season ที่เขา
อ่าใช่เพราะว่าเป็นช่วงที่แบบว่าไอ้นี่
ตัวนี้สิเป็นตัวหนึ่งที่
Candy Sparkle
แคนอ่าผมเคยลงเอาไว้ต้นนี้เขาชื่อว่า Melaleuca Candy Sparkle ครับ ตัวนี้แล้วพอพี่ไปไปหาเพิ่มเติมในตลาดหาไม่ได้แล้วอะ
เพราะว่ามันต้องมาจากทางโน้น
เพราะว่ามันอยู่ที่นี่ไง
ไม่ใช
คนนี้ เอฟ เอาไว้
่ <laughs> หลายคนเอฟแต่หญิงอ่ะ ก็ได้หลายต้นอยู่แล้วอ่ะตอนนี้
เออเก่งนะ
พยายาม
อ๋อดีดีดี
ทั้งเสียบทั้งภาพ
เวลาเขาออกดอกอะ
สวยมาก
ช่วงแรกๆอาจจะสวยมากเลยแล้วตอนหลังเขาก็จะห่างทีๆแล้วสักพักเขาก็แตกดอกมาใหม่
อ่า อ่าใช่ ตัวนี้นะ ตัวนี้คือจะต่างจากแปรงล้างขวดตรงที่ ถ้าเกิดว่าแปรงล้างขวดอะสีเข้มก่อนแล้วค่อยอ่อน
อืม
แต่ตัวเนี้ย ถ้าออกมาสีมันจะประมาณสีชมพูเข้มๆอยู่แล้ว แต่เวลาหลายวันอะมันจะเข้มกว่าเดิม
อืม
อืม
แล้วค่อยซีดอีกทีหนึ่ง
นี่คือ อ่าใช่
แต่ว่าพอเขาร่วงอย่าไปตัดนะบางทีอ่ะตอนแรกผมก็ไม่รู้ผมกะว่าพอร่วงปุ๊บเห็นเป็นกิ่งๆนี้
อ่า อ่า
ไปตัด
รออีกนาน
รออีกนานเราต้องไม่ตัดเพราะเขาก็จะแตกมานี่พร้อมจะเป็นดอกแล้ว
<laughs> ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่เออ
สนุกต้นนี้สนุกครับ และต้นนี้เนี่ยเขาก็เพาะไว้ได้แล้วใครอยากได้ก็ต้องติดต่อเข้ามานะฮะ
ใบเป็นสีเทาเงินด้วย
ใช่ใบสีเทาเงินคืออย่างนี้ครับ ไม้สายพันธุ์ Australian Native เนี่ย มันมีเสน่ห์ตรงที่ว่าอย่าง Grevillea เนี่ยก็มีสามร้อยกว่าสายพันธุ์นะ
ใช่ไง
ของเรามีกี่สายพันธุ์นะเมื่อกี้เฉพาะเกเวเลีย
ต้อง เกือบเกือบเก้าสิบ
เกือบเก้าสิบ
อ่า
อืม
ยังอยู่ครบนะที่ที่เขียนคือมี
มีที่พูดถึงนี่คือมี
ใช่ ใช่คือที่ list อยู่ในเพื่อนเพื่อนจะเห็นในเฟซอย่างเงี้ยเออหญิงจะขึ้นไว้เพราะว่า
อ๋อ
บันทึกไว้ว่าเรามีอะไรบ้างเออ
มีอะไรบ้างอ่าแล้วเมื่อกี้ที่พูดค้างก็คืออย่างเมลาลูก้าเองก็ยังมีความหลากหลายทั้งสีทั้งใบทั้งทรง
ใช่ ใช่เยอะมากเมลา
นะฮะ แล้วก็พวกเมื่อกี้อีมูฟิล่า
เยอะมาก อ่าก็
ก็ยังมีความหลากหลายอีก
เยอะมากคือคงไม่พอหรอกสองไร่อ่ะ
รวมทั้งยูคาก็มีความหลากหลายอีก เพราะฉะนั้นนี่คือความสนุกของคนที่สะสมไม้สายพันธุ์แปลก
อ่าใช่ใช่แล้วมันก็จะได้เห็นได้ลุ้นไปเรื่อย
ๆ และที่สำคัญก็คือมันดันเป็นไม้สายพันธุ์ที่สามารถปรับตัวในบ้านเราได้
ๆใช่ใช่ใช่
แค่รู้จักสูตรดินของเขา
อ่า
ปลูกให้ถูกที่ระบายน้ำดี ให้น้ำที่พอเหมาะ และแน่นอนคนรักเกรวิเลียและไม้สายพันธุ์ที่เป็น Australian Native ทักมาถามได้
ได้
ทักมา F ได้
คุยก็ได้ <laughs> ใช
คุยเฉยๆก็โอเค
่
จริง คนคอเดียวกันก็จะคุยกันอย่างสนุก
อ่าใช่
ขอบคุณหญิงมากเลยสำหรับวันนี้
ค่ะ
แวะเวียนมาก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าอยากจะมา
ได้ค่ะ
ต้องหาคำว่า สวนกลางนาสุพรรณบุรี
ใช่ถูกต้อง
ไม่งั้นคุณจะไปปรากฏตัวที่
สมุทรปราการ
สมุทรปราการนะครับ หรือเข้าไปในเพจนี้เลยขึ้นมาขอบคุณมากวันนี้สำหรับความรู้แล้วก็ความน่าตื่นเต้นของความหลากหลายสายพันธุ์
อ่า